เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกเช่นเคยเช่นเดิมนะครับก็ วันนี้จะมาเล่นด่าน Infinite Dragon Ball History ด่านใหม่นะที่มันอัปเดตมานะครับทั้ง2เซิร์ฟพร้อมกันก็อัปเดตมาในกิจกรรมของ โกฮังกับเซลแหละที่เพิ่มมาใหม่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับผมซึ่งในด่าน Infinite ด่านใหม่ที่ว่าเนี่ยจะเป็นด่านของ ในทีมของ Cell Game นะครับเนี่ยชื่อด่านก็บอกเลยว่า Cell Game Saga นะครับก็เป็นด่านที่ 20 นะเป็นด่านที่ 20 ของ Infinite Dragon Ball History แล้วนะจะว่าไปเนี่ยไอ Event Mode เนี่ยก็ถือว่ามีด่านมาแล้วหลายด่านเลยนะ ตั้ง 20 ด่านนะครับผม ก็เป็นด่านที่ท้าทายเหมือนกันแหละมันก็มีหลายหมวดหลายตัวละครเวลาเล่นมันจะได้ไม่ต้องมาเบื่อหน้ากันนะฮะหลายด่านจริงๆนะครับผม ซึ่งนะ Cell Game ด่านของ Cell Game Saga เนี่ยจะมี mission ให้เราทำอยู่นะครับ3 mission หลักๆนะที่แน่คือผ่านแต่ละ phase จะได้เพชรมาแต่ละ phase นะครับผมตกต่อ1 phase ก็ประมาณ1เม็ด2เม็ดนะครับแล้วก็ mission หลักๆที่ต้องทำให้ได้ก็คือ เช่นเคยนะครับผมผ่านภายในเวลา15 turn นะถ้าผ่านช้ากว่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้ mission นี้แล้วก็ ต้องผ่านโดยการใช้ตัวละครนะครับผมที่ติดใน cat ของลาปิดโกนะลาบิดโกลาบิดกาวเนี่ยพวกเนี้ยนะเนี่ยที่มันเขียนอยู่ในนี้ว่ามีตัวละครอะไรบ้างเนี่ย ผ่านให้ได้โดยใช้ตัวละครในนี้3ตัวขั้นต่ำ นะครับ cat ของเบจิต้าแดงนะ cat ของซูเปอร์เบจิต้าแดงนะครับผม Master Evolution cat นี้ก็ต้องใช้ตัวละครใน cat นี้3ตัวนะครับในการเล่นนะครับผมซึ่ง เราจะมาเล่นแบบ1ทีมครบ mission เช่นเคยนะฮะถึงแม้คลิปที่แล้วผมจะทำไม่ครบ mission ก็เถอะ <laughs> นะแต่คลิปนี้ต้องแก้แค้นให้ได้ต้องเอาให้ได้นะฮะก็ผ่านโดยใช้ตัวละครจาก cat ซูเปอร์เบต้าแล้วก็ cat ของ พวกเคียวคาลิฟล่านะครับซึ่งทีมที่ว่าจะเป็นทีมนี้เลยนะครับจะมีทั้งตัวละครที่ติดใน cat 2 cat นั้นเลยนะ Master Evolution นี่จะมีโกคูนะครับโกคูนี่ติดนะ เบต้าบิยอนบู EZA เนี่ยเพิ่งได้ EZA แล้วเก่งมากก็เก่งแล้วก็ติดด้วยนะครับเอามาใช้งานได้สบายๆท็อปโบติดนะครับผมนะส่วนที่เหลือจะเป็น cat จาก ทีมของ Rapid Go นั่นก็คือพวกเคียวคาลิฟล่าเนี่ยมันติดอยู่แล้วพวกตัวละครพวกนี้ติดอยู่แล้วนะครับผม LR เคียวคาริตัวฟรีเคียวม่วง support นะครับ เคฟ้าเหลือง EZA นะได้มีงานให้ทำสักทีหนึ่งเพราะว่าผมทำมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยกันเนี่ยได้ไม่มีโอกาสได้ใช้งานแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเคฟ้าเหลือง EZA แล้วก็ตัวเพื่อนเนี่ยผมจะยิงเป็นของฮิตโตเขียวเพราะฮิตเขียวเนี่ยมันสามารถนำให้กับทีม Universal Saga ได้นะครับ ถึงจะนำได้ไม่เต็มที่ก็เถอะแต่ว่าอย่างน้อยก็นำได้แหละแล้วอีกอย่างคือมันเก่งไงมันเอามาใช้งานได้ดีกว่าโกคูบูแดงไคโอเคนอยู่แล้วนะครับไอเทม เราจะเอาไอเทมสายบวก damage ไปนะเผื่อว่ามัน damage ไม่พอจบด่าน นะครับแล้วก็จะต้องใช้ไอเทม แนวแนวบูมาแล้วกันบูมานี้เพิ่ม ATK Defense 20% 3 turn ใส่เข้าไปฮะ โอเค น่าจะได้อยู่น่าจะไหวนะ ต้องลองเล่นดูแหละนะครับ support เมมก็ไปเผื่อละกันเผื่อแบบมันจะตึงมือหน่อยนะฮะเพราะว่าด่านก็ไม่ใช่เหมือนแบบพวกชาวเออร์ติ้งอะไรจะไม่ได้แบบอ่อนขนาดนั้น นะ ด่านมันแบบเป็นธีมของ Cell Saga เนี่ยศัตรูในด่านน่าจะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็มาลองเล่นดูครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะ ไม่เคยลองเล่นมาก่อนเลย เพราะว่าใน Japan ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับมา2เซิร์ฟ มาลองดูว่าแต่ละ phase เจอตัวละครอะไรบ้างจะโหดขนาดไหนนะฮะ phase แรกเปิดมาเจอกับซาตานเลยครับ ซาตานนี่มีความสามารถในการหลบนะเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่หลบได้แต่ก็ไม่น่าจะตีแรงขนาดนั้นก็ปล่อยไปครับ phase แรกก็ไม่ต้องอะไรมาก ตีตีไป ตีตีไปจะได้จบจบให้เบจิต้าฟ้า ECA จัดการไป3 ล้าน 3ตีเบิ้ลไปอีกหลายรอบสบายครับหายไป2หลอดเรียบร้อยติดเบิ้ลปุ๊บตาย นะ เบจิต้าอีโวนี่ ECA ปุ๊บได้ใช้งานหลากหลายแน่นอนครับทีมีให้อยู่โคตรเยอะ มาต่อไป phase หน้าเจอกับโอ้เจอกับเซลเลย <laughs> นี่แค่ phase 2เจอกับเซลเลยฮะเซล Perfect Form เป็นตอนที่ว่าโยนซาตานออกนอกสนามไปใช่ไหม โอเคเป็นสีเหลืองงั้นได้อยู่ แต่ว่า ต้องให้โกคูแทงไปตอนนี้เพราะว่าโกคูชนะทางธาตุอยู่ฮะ โอเค ได้พอได้อยู่ผมว่า แต่ว่าตรงคิวคาริกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตีเบิ้ลเก่ง เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอตัวละครที่เป็นเพียวไซย่าหรืออะไรนะ แม้ตายมาแล้วฮะ อาจจะเจ็บหน่อยนะเพราะว่า น่าจะตีแรงแหละเฟสเนี่ย อันนี้ขนาดผมเป็นโกคูบูแดงที่ยังแบบชนะทางธาตุเนี่ยยังโดนเกือบหลักแสนเลยทีเดียว ถือว่าก็พอเฉยๆยังไม่ได้แรงมากขนาดนั้นยังพอรับได้ครับ นะเป็นแค่เฟสแรกๆอยู่ไม่ต้องไปจริงจังมาก คือผมได้ข่าวว่าไปดูในกลุ่มอะนะมีคนโพสในกลุ่มว่าเฟสท้ายๆอะมันอันตราย <laughs> มันแรง อาจจะต้องแบบ ไปจริงจังตอนเฟสนั้นมากกว่านะไปใช้เทมตอนเฟสนั้นมากกว่า ไปหลบไป คิวม่วงนี่ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับแพ้ทางธาตุครับอย่าหวังสูงเลยฮะตีไม่เข้า เป็นตัว sup อะรอไป support ตัวเพื่อนดีๆแล้วกันโอเค รอบนี้ เคฟ่าไม่ได้เปลี่ยนบอลเหลืองหรือไงวะเนี่ยนะ มันเป็นตัวเปลี่ยนบอลเหลืองไม่ใช่เหรอเคฟ่า ทำไมบอลเหลืองไม่เปลี่ยนเลย คืออะไรกันหรือว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนบอลทับซ้อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเค ผมจะให้ฮิโตะไม่เดี๋ยวให้เบต้าไปแทงแหละนะเบต้า defense มากกว่าเนาะ เบต้าแทงแล้วก็เคฟ่าเก็บบอลแดงนี้ให้หมดเลยฮะ เป็นตัวละครสายนุกอยู่แล้ว เก็บไปเลย defense เท่าไหร่ 180,000โอ้ถึก รู้งี้นะให้เคฟ่าไปแทงช่องแรกนะถ้าได้บอลเยอะขนาดเนี้ย ดูถึกขึ้นเยอะเลย แต่ได้อยู่ฮะ 2,700,000 จัดการ ไม่น่าจะได้ถึงมือฮิโตะหรอก น่าจะไปปิดน่าจะไปตายตรงเคฟ้ามากกว่าเคฟ้าตีแรง เบิร์นเก่งด้วย นี่ครับ3,700,000จัดไป ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ยนะจริงๆจะแรงกว่านี้ถ้าเกิดว่ายืนลิงก์คู่กับพวกเคฟ้าพวกแบบเคลแล้วก็คาลิฟล่านะ อันนี้ขนาดผมลิงก์กับช่องแบบใครไม่รู้อะยังได้แบบ damage แรงอยู่เหมือนกัน มาเจอโกคูแล้วโกคูติดแคทเพียวไซย่านะครับเท่านี้ก็ LR เคลคาริจะได้ตีเบิร์นการันตีได้สักทีหนึ่งแต่ว่าประเด็นเนี่ย ต้องใช้ item ว่ะ สีแดงไงเธอเรา2ตัวครับศัตรูเป็นสีฟ้านี่คือน่ากลัวมากเหลือเกิน อันตรายไปไหนอ่ะ จะเอาน่ากลัวไปไหนครับ โกคูบูแดงนี่ไม่อาการไม่สู้ดีเท่าไหร่จริงๆผมว่าน่ากลัวจัดๆ น่าจะเกือบตายนะถ้าเกิดว่าในกรณีเลวร้ายสุดๆอ่ะโกคูบูไคโอเคนโดนไม้ตายเข้ามาแล้วคือแบบเกือบตายอ่ะ แต่น่าจะรอดอยู่ เพียงแค่เกือบตายเฉยๆไม่น่าตายทันที นะ มา โอเคไม่โดนครับ ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนี้หว่าตีธรรมดาแค่10,000เดียวเอง หรือว่าผมกลัวเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ แต่ให้ดีคืออย่าโดนไม้ตายดีกว่าฮะ มันเสี่ยงเกินไปแล้วไม่รู้ด้วยว่าศัตรูมันตีแรงขนาดไหนครับเราไม่เคยเจอฮะ ติดเบิ้ลไปครับเบิ้ลการันตีครับเพิ่ม defense เพิ่มไปอีก นะ ช้าแต่ชัวร์นะครับผมอาจจะดูแบบยืดยาวยาวนานแต่ว่าชัวร์อยู่ เบิ้ลเพิ่มไปทีนึงครับ defense เพิ่มไปอีกสบายบอกเลยสบาย นะ อาจจะช้าตรงแอนิเมชันแต่ว่า turn เนี่ยยังเร็วอยู่นะ ถือว่าเรายังไม่ได้เสีย turn ไปมากขนาดนั้นยัง4 turn อยู่ นะครับ โอเค1,900,000จากท็อปโปไป ยังไม่สามารถฆ่าโกคูได้หรอกเราแพ้ทางธาตุอยู่ครับ เบิ้ลไปอีกโอ้โหแล้วมาเบิ้ล ไม้ตายมาแล้วไม้ตายใส่ท็อปโปด้วยโอ้โหไม้ตายแอนิเมชันใหม่อย่างสวย ขึ้นเตาเท่าไหร่ 260,000โอ้โหโคตรแรงเลย แสดงว่าแม่งตีธรรมดาเบาแต่ไม้ตายแม่งโคตรแรงจริง เฮ้ยแรงจัดๆเลยอ่ะเกือบนิ่งแล้วอ่ะโอ้โห จะหลุด กูจะหลุด เกือบนิ่ง <laughs> เกือบได้ไปคุยกับร่างม่วงแล้วเมื่อกี้ฮะถ้ามันใส่โกคูไคโอเคนผมนะผมว่าผมไม่น่ารอดว่ะ เกือบตายอ่ะ เป็น phase ที่ว่าตีไม้ตายโคตรแรงแต่ว่าธรรมดาไม่ได้แรงเท่าไหร่ฮะอย่างนั้นเนี่ยมามืดนะฮะ เห็นนิ่งๆแต่ซิ่งนะน้องบอกเลยอันตรายจัดๆไปเคฟ้าตีเพิ่มไป defense stack ไปอีกทีนึงฮะ จะได้แบบมี defense ไปรับได้ในช่วงท้ายๆจะได้ถึกขึ้นหน่อย จะได้สบายใจขึ้นนะครับรอบนี้เจอโกฮังนะเป็นโกฮังสีเขียว ต้องใช้ item เพิ่มเลือดไปครับไม่งั้นไม่ไหวจริงโอเค เจอโกฮัง defense ใครเท่าไหร่บ้างเนี่ย เคลคาริเอามา defense 270,000ไปแทงแล้วกันนะ อาจจะแพ้ทางท่าแต่ว่า defense มันมากสุดแล้วล่ะ ถ้าโดนอาจจะโดนไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่อาจจะเจ็บอยู่ แต่แน่นอนนะผมไม่เสี่ยงให้พวกฮิตโตะกับโกคูไปโดนช่องแรกหรอกอันตรายเกินไปฮะ อย่างนี้คุ้มกว่า หลบได้อย่างน้อยเนี่ยเคลคาริยังหลบได้ไง ไป4.5 ล้าน จัดการ พลังสองพี่น้องคิไหม ไม่คิ เบิ้ลธรรมดาคิ เบิ้ลไม้ตายอีก2.6 ล้าน ยาวๆครับผมดูแอนิเมชันยาวๆ นี่แหละนี่คือข้อเสียของการตีแล้วไม่คินะฮะ ฮิตโตของเรา6.5 ล้านจัดไป เป็นเพราะอิทธิพลจากการใช้ item support เพิ่มนะเลย damage แรงนะฮะต่อยเข้าให้4 ล้านถ้าติดเบิ้ลเพิ่มนะรู้เรื่องรู้เหลืองแน่นอนบอกเลย โอเคทีนี้ก็อันตรายตกมันอยู่ที่โกคูไคโอเคนแล้วล่ะ ไม่ตายโดนไหมไม่โดนงั้นรอดสบายใจไปฮะ <laughs> รอดตายไป ทีนี้ก็โอ้ลูกแก้วเปลี่ยนไม่ดีเท่าไหร่ไปครับให้เคียวเป็นคนปิด job ไปฮะน่าจะได้อยู่ เคียวม่วงตัว support ตัวฟรี3 ล้าน damage จัดไป ยังไงก็ไหวบอกเลยปิด job เรียบร้อย ที่เห็นตัวละครในทีมผมมันตีแรงๆไม่ใช่อะไรครับเราใช้ item ช่วยนะฮะ เอ้ยเจอเซลจูเนียร์ว่ะเจ๋งว่ะ <laughs> ปกติเนี่ยด่านอย่างเงี้ยมันจะเจอศัตรูแค่ตัวเดียวแต่ว่าเนี้ยเราเปลี่ยนมาเจอศัตรู2ตัวแล้วถือว่าเจ๋งนะ2ตัวบ้าอะไรไม่ใช่2หรอก5ตัวทีเดียวแหละนะ5ตัวเลยทีเดียว โอเคโอเค เจอหลายตัวหน่อยฮะ อย่างนี้ค่อยท้าทายหน่อยสิจัดมาดิ จัดมาขอแบบเบิ่มเบิ่ม เคลคารีก็ใส่ตัวไหนไปก่อนใส่ไปเถอะตีไปเลยฮะ เบต้านี่กลับไปตีใส่ตัวแดงแล้วกัน แต่จริงเบต้ามัน critical ง่ายนี่หว่าผมไม่น่าเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับปล่อยไป โอเค item ยังไม่ต้องใช้ปล่อยไปก่อน ค่อยใช้ตอนช่วง turn หน้าแล้วกัน รู้สึกว่ายังเหลืออีกหลาย phase ประมาณอีก 3-4 phase มั้งกว่าจะจบด่านเนี่ย เราก็เข้าสู่ turn ที่8แล้วนะครับต้องบริหาร item ดีๆแล้ว เพราะว่าไม่รู้ด้วยว่า phase ท้ายเนี่ยมันจะหนักหน่วงขนาดไหนฮะ บางทียิ่งรีบใช้ item heal กันไปนี่คือ phase ท้ายมีเลือดไม่พอนี่ไม่ไหวนะตายได้เหมือนกัน โอเค ได้อยู่ phase น่าจะไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าทีมเรามันยังได้ defense เพิ่มจากการ stack มาหลายรอบน่าจะเอาอยู่สบายๆน่าจะไปหนักช่วง phase ท้ายๆแหละครับจริงๆ ไป เบต้าขอเบิ้ลเพิ่มได้ปะนั่นแหละเจ๋ง อย่างนี้แหละที่ต้องการ Final Fat เอ้ย ได้ไป2ตัวว่ะจังหวะนี้ ไปฮิโตเขียวจัดการ ถ้าฆ่าได้เพิ่มจะดีมากๆแต่ดูทรงไม่น่าฆ่าได้ต้องติดเบิ้ลเพิ่มอ่ะอย่างเงี้ย ไม่ตายจริงด้วยฮะโอเค สรุปเหลือ3ตัวนะครับผมอย่างนี้ก็พอได้อยู่แหละเหลือ3ตัว เคฟ้าลูกแก้วไม่ดีเท่าไหร่แบบนี้ไป เคฟ้าลูกแก้วเหลืองตีใส่เซลจูเนียร์สีม่วงไป ส่วนโกคูก็ตีใส่เซลจูเนียร์สีแดงเนาะ item ผมมาใช้เลยละกันนะตรงนี้นะครับ ใช้เลยดีกว่าใช้ไปเลยใช้ไปเลย3 turn ต่อจากนี้จะเป็นการเพิ่ม ATK Defense นะครับ 20% 3 turn นะฮะ เคฟ้า 2,900,000 damage เบาเพราะว่าเราเก็บลูกแก้วน้อยนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าตีตาย <laughs> โอ้โหตีตายเลยตี critical ตายเลยเมื่อกี้โอเคงั้นได้อยู่ฮะ อย่างนี้น่าจะปิดฉากได้ทันอยู่แล้วนะ โอ้โห critical อีกรอบตึงๆไปว่ะตัวตึงไป อย่างนี้โกคูคาเคนก็ปิด job ได้อยู่แล้วนะครับสบาย3ล้าน damage ทีนี้ก็ถือว่า perfect เลยนะเพราะว่าหลอดดกคังขึ้นมาพอดีแต่เมื่อกี้เซลล์มันล็อกตำแหน่งใช่ไหม มันล็อกท็อปโปไปแทงช่องแรกด้วยโอ้โห จริงๆก็ไม่ผิดหรอกแต่แบบหลอดดกคังมันได้พอดีไง ให้ท็อปโปตีมันไม่ได้อะประเด็นมันไม่ใช่ไงประเด็นอะ แต่ว่ามีวิธีอยู่นะฮะก็คือ ห้ามให้ท็อปโปไม่ได้แม้ตายแบบนี้ ท็อปโปก็จะไม่ได้หลอดดกคังนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเคฟ้ากับ ไม่ใช่เคฟ้าดิจำชื่อผิดตลอดเลยเคลกับคาลิฟล่าจะได้แม้ตายหลอดดกคังแทน ซึ่งก็ถือว่าได้อยู่จัดไป ท็อปโปแท้งไหวปะวะ ท็อปโปตอนนี้คือยังไม่ได้มีกันแบบไม่ได้มีกัน damage เพราะว่าเลือดไม่ต่ำกว่า 70% อาจจะเลี่ยงได้ฮะอาจจะเลี่ยงจากท็อปโปได้ แต่ถ้ามาแล้วไงมาแล้วมาแล้ว อาจจะนิ่งได้นะตรงนี้อันตรายนะฮะว่า Perfect Dead Beam 300,000 400,000ต่างหากโอ้โห โคตรแรงเลยเว้ย อย่างนี้คือ2ช่องหลังเนี่ย ต้องรอดให้ได้ซึ่งผมคิดว่าจะรอดอยู่ครับเพราะว่าไอ้2ตัวหลังเนี่ยมันถึกอยู่ เคลคาริกเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับเบต้าก็เช่นกัน แล้วยิ่งมันตีแม้ตายมาแล้วด้วยนี่คือสบายใจได้ครับ นะไม่น่านะไม่น่าตีแม้ตายได้2รอบใน1 turn ถ้ามันตี2รอบใน1 turn ตาย นะครับผม นะซึ่งขอว่าอย่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันมันจะน่ากลัวเกินไปละนะโอเค ไม่เข้าโอเคตีใส่ไม่เข้านะ อย่างนี้ก็เบต้าหายห่วงครับเบต้าไม่น่าเป็นไร ไป4,600,000ปิดจ็อบ เบิ้ลเพิ่มไหมตายไหมไม่มาว่ะขอเพิ่มเถอะ ไม่ใช่เพิ่ม ไม่มา ไม่มาจริงๆด้วยโอ้โห ไม่เป็นไร ไปถึงเวลาโชว์ของเธอแล้วเคฟ้าเหลือง ECA จัดการ9ลูกตึงๆ9ลูกตึงๆพี่มาแล้วบอกเลยของจริง defense เท่าไหร่480,000มึงตียังไงมึงก็ตีไม่เข้าหรอกเซล มึงแพ้ทางเคฟ้าก็ด้วยมึงตีเข้ามาใส่ขอแบบเน้นๆดิ480,000 defense กับโอกาสหลบเนี่ยโอ้โหสบายบอกเลยเคฟ้านี่ the แบกครับผม เคฟ้าแม่งคือตัวตึงจริงๆบอกเลย critical ไปฮะเบิ้ลเพิ่มธรรมดาตายไม่ตาย ไม่ตายเข้ามาไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะกูหลบไง ไม่ทันได้ตีครับหลบก่อนของจริง ถึงตีก็ตีไม่เข้า defense 480,000อ่ะ โคตรอวยโคตรตึง มาโอ้โหเจอโกฮังสีฟ้าด้วยแล้วคือแม่งเอ้ยสีแดง2ตัว โกฮังสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น phase สุดท้ายจริงๆนะเพราะตามเนื้อเรื่องไงโกฮังเป็นคนปิด job ทุกอย่างนะครับแต่ว่าโกฮังมันสีฟ้าไงสีแดง2ตัวใน turn นี้ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าอย่างน้อยคือมันตีมาไปมัวที่ช่องแรกบ่อยนะครับให้คิวคารี่ไปแท้งไปนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จัดไป ฟึบ แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนให้ทัปโปไปอยู่ช่องกลางแทนนะไม่งั้นโกคูเขาเคนรับไม่ไหวแน่นอน แบบนี้ โอเคได้อยู่นะ หวังว่า จะไม่ตายนะฮะ ทัปโปโดนตี2ทีเนี่ย ไม่น่าตายหรอกไม่น่าตายไม่น่าตาย ผมไม่รู้ว่าด่านเนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหนไอเฟสเนี่ย ดูจากทรงเนี่ยน่าจะแรงมากๆแล้วเพราะเป็นโกฮังแบบพลังขึ้นเต่าพ่อลูกด้วยเนี่ย มา รอรับแรงกระแทกครับผู้ชมจัดมา 200,000 300,000ถึงเปล่า 200,000 300,000ถึงไหม แสนเดียวโอเคก็ได้อยู่ครับ แต่ตีเข้ามาหลักแสนได้ก็ถือว่าแรงนะเพราะว่าเคลคาริเรา defense แบบหลักเท่าไหร่อ่ะ คิดสภาพครับประมาณหลัก 400,000 300,000นะมั้งเนี่ย น่าจะตีแรงจริงๆครับถ้าโดนผิดคนก็มีสิทธิ์ไปหวันได้เลยอ่ะจริง โกคู damage 4,700,000ถ้าตี critical จะดีมากๆเลย ฮึบไม่คิครับผม มารอบนี้เนี่ยค่อยยังช่วงหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องมีตัวละครสีแดงมาคอยห่วงมาคอยอะไรนะฮะจัดไปลูกแก้ว13ลูกตึงๆ เก็บไปเต็มที่เอาให้เต็มสูบไปเลยพี่ๆมา สบายสบาย turn นี้สบายบอกเลยครับ turn นี้สบายมาก มีหวังอาจจะฆ่าโกฮังได้ก่อนมั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเคฟ้ากับเบต้ามันเบิ้ลบ่อยแล้วคีบ่อยนะ ดูดิเคฟ้าเราหลบอีกแล้ว8 ล้าน 3 damage oh my god 8 ล้าน 3ตึงตึง8 ล้าน 3ตึงตึงโอ้โหไม่คีไหววะคีนี่รอบเนี้ยคีให้เห็นดิ คีทีนี่คือหายไป5หลอดมั้งเนี่ย8 ล้าน 3ตึงตึงไม่คีอีกแล้วโอ้โหเสียดายอ่ะ นี่เสียดายมากอุตส่าห์อัพคีนำ8 ล้าน 3ถ้า critical นะโกฮังน่าจะไม่น่ารอดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะจริง โอ้โหแรงจัดจัดบอกเลย นะ คราวนี้ มาฝากความหวังที่เบต้าอีโวของเรานะซึ่งถือว่าหวังได้นะเพราะว่าเบต้ามันตี critical ง่ายไง4 ล้าน damage ถ้าติดเบิ้ลเพิ่มเนี่ยน่าจะตายอยู่เหมือนกันนี่ไง critical และรอบหนึ่งนะครับ บอกแล้วเบต้าของเรามัน critical ง่ายเบิ้ลเพิ่มรอบนึง นั่นแหละปิด job อย่างสวยงามด้วย Final Flash ไปเลย ตูมหาย เรียบร้อยจบครับผม โอเค นึกว่าจะมีต่อเพิ่มโอเคหมดแล้วนะ สรุปก็คือตามเนื้อเรื่องครับปิดท้ายที่โกฮังพ่อลูกจบเลย นะซึ่งเอาจริงถือว่าแอบตีแรงนะโกฮังอ่ะก็พยายามเล่นระวังแล้วกันนะครับไม้ตายมันตีแรงดี อันตรายอันตราย ถ้ามันมีตัวละครแบบว่า defense หนาเตอะมากนี่ก็คืออันตรายนะตัวไม้ตายเข้ามาใส่ตัวละครสีแดงแบบ defense น้อยๆนี่คือไม่น่ารอดครับผมน่าจะ one shot แล้วเดี้ยงเลยนะครับผมน่ากลัวเหมือนกันนะก็นั่นแหละประมาณนี้สำหรับคลิปของการผ่านด่าน Dragonball History ของ Cell Saga ด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ1ทีมครบ mission ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะสามารถจัดทีมแบบ1ทีมครบ mission ไม่เหมือนกับทีมผมก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถทำได้หลากหลายเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ย ทำออกมาจัดออกมาเป็นทีมแบบนี้ได้นะครับซึ่งก็เล่นได้เหมือนกันแหละนะเห็นไหมเนี่ยครบ mission เลยรับมาเลย23เม็ดตึงๆ23 24เม็ด ได้มาแล้วเพชรดอง <laughs> ดองไป7ปีโอเคเรียบร้อยครับผมนะก็นั่นแหละครับตามนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย